สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
น่ารักมาก อั้มและพก ควงคู่ดินเนอร์สุดหวาน มีความแซวกัน คะขาก็มา ยืนหนึ่งตลอดกาลทุกยุคทุกสมัยจริงๆ สำหรับซุปตาสาวอั้มพัชราภา เพราะไม่ว่าเธอจะหยิบจับขยับตัวทำอะไรก็เป็นที่สนใจไปซะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องราวความรัก กับสถานะความสัมพันธ์กับไฮโซหนุ่มพกประธานวงที่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด แต่ก็ยังไร้ข่าวดี ให้แฟนๆ ได้ฟินกัน อย่างล่าสุดสาวอั้มได้ควงหนุ่มคนสนิทไฮโซพก ไปดินเนอร์สุดหวานฉ่ำ พูดคุยหยอกล้อกันสุดแฮปปี้ และก่อนหน้านี้หนุ่มพก ก็ได้โพสต์ภาพในละคร แซวสาวอั้มใน IG Story ว่าหน้าคุ้นๆ เหมือนเวลาอยากได้กระเป๋า ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาแซวกันเพียบเลยล่ะค่ะ